วันนี้ Two Bear Go ของเราพามาร้าน Ayoi Sushi Tengoku สวรรค์ของคนรักซูชิและอาหารญี่ปุ่น ที่นี่เขาคัดสรรวัตถุดิบที่สดใหม่ คุณภาพพรีเมียม ส่งตรงจากทะเล เสิร์ฟความอร่อยในสไตล์ญี่ปุ่นแท้ๆตอนนี้เขามีปลาแปลกๆอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาชมกันครับ
สวัสดีครับวันนี้ก็คือ
ครับผม
Two Bear Go เนาะ
สวัสดีครับครับผม
มาที่ Ayoi Sushi Tengoku นะครับ
ครับผม
เรามีปลาวันนี้หลากหลายมากๆ
ครับ
แล้วเป็นปลาแปลกๆทั้งนั้นเลย ค
ใช่วันุนี้โชคดี
ณเต๋อวันนี้มีอะไรแนะนำ
มีตัวขายดีเราประจำเนี่ยมีเป็นปอมปาโน่ครับ
ครับผม นี่ปอมปาโนตัวนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ตัวนี้
ขายยังไงครับขายยังไง
มีตั้งแต่อันนี้จะเป็นไซส์799ถึง999แต่จริงๆปลาตัวเนี้ยมันจะมีตั้งแต่699ถึงประมาณ1,100 1,200แล้วแต่ขนาด
อ๋อ
ครับ
แล้วของปอมปาโนนี่ทำอะไรอร่อยครับ
ตัวเนี้ยข้อดีของมันคืออร่อยแทบทุกเมนูเพราะว่าพวกเนี้ยวัตถุดิบทุกอย่าง
สด
จะต้องผ่านมือผมก่อนว่า
โอ้โห
ทำอะไรแล้วถึงลูกค้าแล้วมันเหมาะมาก
ครับ
แต่ตัวเนี้ยมันได้ทั้งย่าง ทอด
อ่าฮะ
แล้วก็ซูชิซาซิมิ
โอ้ซูชิซาซิมิก็ได้เหรอครับ
แล้วตัวเนี้ยซาซิมิ เนื้อจะเหมือนพวกชิมาจิครับ
อ๋อ
ครับผม
ต่อไปโอ้ตัวนี้น่าแปลกจังเลยอ่ะ ผม
ตัวนี้หายากครับ
มันคืออะไรครับเนี่ย
จับได้ครับจับได้
ผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะ นี่
อันนี้
หน้าตาคล้ายๆปลาปักเป้าอ่ะแต
เป็นปักเป้ากล่องครับ
่มันกินได้ใช่ไหม
กินได้ไม่มีพิษ
ไม่มีพิษ
ครับผม
มันอ๋อเอ้ยหน้าตาเหมือนปลาวัวอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ มีจมูก
เออ
มันอยู่ในตระกูลปลาวัวครับ
อ๋อตระกูลปลาวัวเพราะฉะนั้นไว้ใจมั่นใจได้นะครับว่ากินได้แน่นอน
ใช่ แล้วตัวนี้คือ วัดดวงนะครับตัวไหนมีตับก็กำไรเลยเพราะว่าตับมันอร่อยมาก
ทำไมครับ มันคล้ายๆพวกตับปลาอังโคอย่างนี้ป่ะ
ประมาณนั้นตับมันนวลนวลมาก
อ๋อ
หวานปลายมีติดผมนิดเดียวแต่ว่ากินแล้ว
โอ้โห
feel เหมือนฟัวกราครับ
ฟัวกาเลยฟัวกาทะเลเป็นแบบนี้นี่เอง
ครับผม ครับ
นี่คืออะไร
อันนี้ ลูกตาทูน่า bluefin ครับ
ลูกตาทูน่า ลูกตาทูน่า
เราเอาหัวทูน่าเนี่ยเข้ามา อาทิตย์ละ2 หัว
อ๋อครับ
มี ได้ลูกตาในหัวเนี่ยเวลาเราทำออกมามีลูกตาหน้าผากมีแก้มมีเพดาน
โอ้
พวกนี้มาส่วนมากลูกค้าก็จะอยู่แค่
แล้ว
ส่งวันอังคารกับวันศุกร์ เราขาย2 วันหมด
โอ้โห
ไม่เกินส่วนมากลูกค้าบางคนซื้อกลับไปกินบ้านเนี่ย
เออเขาเอาไปทำอะไรอะครับ
เอาทุกส่วนเลย ทำได้หลายเมนูเหมือนกันแต่เฉพาะตาเนี่ยต้มซีอิ๊ว
ครับ ต้มซีอิ๊ว
ใช่แต่ว่า ส่วนอื่นเนี่ยเราจะมาทำเป็นซาซิมิ แต่พวกนี้ต้องบอกก่อนว่าทำออกมาแล้วเนี่ย
เดี๋ยว ซาซิมิแล้วกินตรงส่วนไหนครับอ๋อ
ตัวนี้ไม่ได้ครับหน้าผาก
อ๋อจะเป็นหน้าผาก
แก้ม
โอเค
พวกนี้ทำซาซิมิทำซูชิได้ burn ไฟก็ได้รสหนึ่ง
ครับ อ๋อ
สดก็ได้รสหนึ่ง
อ๋อ
ที่ร้านทำได้หลายเมนูครับ
ครับ และตัวนี้
ตัวนี้ก็เพิ่งมาวันนี้เหมือนกันหอยท้ายเผา
อ๋อ หากินยากมากๆเนี่ยตัวเนี้ยผมรู้มาว่าใช่ใช่
ที่สตูลที่เดียวครับ ที่ ยากกว่านั้นคือ เราเอามาทำเมนูที่อื่นไม่ทำไม่มีขาย
คืออะไรครับ
เอามาทำ อบสาเก้อาจจะหาไม่ยาก
อ่า
เราก็จะมีพอนสึแต่ที่เราทำมาล่าสุดของเฉพาะฤดูนี้นะ เราปีที่แล้วเราก็ทำแต่ปีนี้เรามาทำพวกทาโก้ด้วย
คือ ทาโก้
ทาโก้ใช่
อาหารเม็กซิกันก็มา
ใช่ แต่กินเป็น feel ญี่ปุ่นครับ มีแป้ง
อ๋อมีสาหร่าย
แล้วก็มีสาหร่ายทอด
อ๋อ
เครื่องข้างในเป็นญี่ปุ่น
ครับ
ฉะนั้นมันจะครบเครื่อง แล้วก็ที่อื่นไม่มีแน่นอน
อืม น่ะ
ครับ
ได้ยินแล้วใช่ไหมทุกคนต้องมาแล้วล่ะ และสองตัวนี้
อันนี้กุดสลาดครับ
อ๋อ
1,099 บาทกำลังน่ารัก
เฮ้ย
ที่นี่ราคาไม่แพง
ราคาไม่แพงนะครับราคาดีมากเลยที่เนี้ย
ใช่ปกติ บางช่วงก็จะมีเต่าเต้ย เต่าเต้ยเนี่ย ที่อื่นอาจจะหลายพัน
ครับ
ของเราเริ่มที่ 699 ยันพันกว่าบาท
โอ้โห
มีหม้อไฟให้ด้วย ทอดก้างให้เนื้อแร่ทำชาบูให้
อ๋อ โอ้โห
ครับผม ในถาดนี้จะไม่เหมือนกับตัวปลาครึ่งกิโล 650 ที่เราขาย
ครับ
พวกนี้จะถูกคัดเนื้อออกมาว่ามันมีเอกลักษณ์เฉพาะแล้วก็ใกล้เคียงสู้ปลาญี่ปุ่นได้เลยในราคา คนไทย แล้ว
อ๋อ
ถูกกว่าร้านอื่นด้วย
โอเค
ครับผม
ทุกคนอย่าลืมมาชิมกันที่นี่นะครับปลาพวกเนี้ยหาไม่ได้ตลอดนะวันนี้ขอบคุณพี่เต๋อมากเลยนะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ถ้าใครเป็นสายซูชิ สายอาหารญี่ปุ่น ต้องห้ามพลาดร้านนี้เด็ดขาด อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดรีวิว ร้านเด็ดๆ และความอร่อยครั้งต่อไปนะครับ